ผมพาเพื่อนๆมาดูรถหนึ่งคันครับ บอกเลยว่าหน้าตาไม่คุ้นเคยนะ ผมเดินมาเห็นแล้วก็สะดุดตานะ อยู่ด้านหน้าผมนี่สี่คันครับ เอ่อที่ผมไปดูมาเมื่อกี้น่าจะเป็นรุ่นเอ่อเมโลหรือ M Hero นะผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือเป็นรถพลังงานไฟฟ้าครับ อ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะ นี่ นี่ครับที่จอดเรียงอยู่หน้ากระดานนะฮะ นี่เลยฮะ นี่เลยนี่เลย นี่คือรถ เอช ยู วี สายลุย หนึ่งพัน กว่าแรงม้า เชื่อไหม ให้ โอ้โห แบบพลังงานมอเตอร์ สาม ตัว บางรุ่นก็ สี่ ตัวนะฮะ อ่ะ แล้วแต่ท็อปกับไม่ท็อปนะ ที่ผมหาความรู้มาได้นะ พันเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด พันสี่ นิวตันเมตร โอ้โห จะแรงไปไหนวะ ถ้าตัวต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าแรงม้าครับ นะที่จีนขายอยู่ เจ็ดแสน กว่าหยวน โอ้โห ถ้าเป็นเงินไทยก็ สาม ล้านกว่าๆฮะ นะ แล้วผมจะบอกอะไรให้นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือผมมาเข้าที่พักและตรงนี้คือคล้ายๆน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ มีอ่าสโนว์บอร์ดเจ็ตนะฮะ อ่ะ ไม่ใช่เจ็ตสกี <laughs> สโนว์บอร์ด เออโหผมปากแข็งมากเลยอ่ะ คือผมต้องไม่ใส่ถุงมือนะ อีกข้างหนึ่งใส่ เพราะผมต้องคอยกดอุปกรณ์นะ ตอนนี้อุณหภูมิ ให้เพื่อนๆอูดูอุณหภูมิครับ ลบยี่สิบ โอ้โห ปากผมแข็งมากเลยนะ นะ อ่ะ มาดูรถกันดีกว่าครับ นี่ฮะ นี่ นี่เลย นี่เลย นะ รุ่นเขาเรียกว่าฮีโร่หรือ M M Hero หรือ Melo นะ ผมก็ไม่รู้นะ อืม รถใหญ่ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าแท้งสามร้อย ใหญ่กว่าแท้งห้าร้อยนะ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูแป๊บนึง อ่ะ
โอเคฉันเจอข้อมูลนี้
นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นฮะ นะ นี่เร็วกว่าที่ไทยอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆฮะ ตอนนี้นาฬิกาผมอยู่ประมาณแค่สี่โมงนะฮะ โคตรเย็นและก็อากาศก็เริ่มแบบโอ้โหเย็นลงเย็นลงแล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วย อ่ะมาพูดถึงเรื่องรถครับ นี่คือด้านท้ายนะฮะ นี่นะ เมโลเนี่ย M H E R O เมโล นะ แต่เห็นเขาบอกว่า M Hero อ่ะผมก็ไม่รู้นะ นี่ฮะ จอดกันตรงนี้สี่คันครับ น่าจะเป็นรถ test ครับ แบรนด์ค่ายจีนฮะ น่าจะเป็นที่เปิดเพิ่งเปิดตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา test กันครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า นะ พันแรงม้า มันจะมหาศาลขนาดไหน ดูฮะ อ่ะ ไปดูใกล้ๆหน่อย กันชนเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะฮะ ผมไปเคาะมาแล้ว เป็นพลาสติก ด้านในเป็นโครงเหล็ก ส่วนตัวถังน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ แล้วดูครับ เขาออกแบบมาแบบโอ้โห อย่างกับรถถัง ดูดูครับ นี่ อ่า มืดหน่อยนะ มืดหน่อย มืดหน่อย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะ แต่ที่ผมเห็นแน่ๆเลยฮะ นี่ครับ เขาให้มาเบรกหก pot นะฮะ นี่เลย Brembo นะฮะ นี่ฮะ Brembo แล้วก็ปักสกรีนนะฮะเป็นชื่อแบรนด์ของรถเลยนะฮะล้อหกรูนะฮะขอบน่าจะเป็นขอบเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบครับยางสองเจ็ดห้า หกห้า อาร์ ยี่สิบนะฮะนี่แล้วก็ปีกนกที่ผมไปเห็นมานี่เป็นปีกนกอลูมิเนียมนะครับส่วนโช้คครับผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นระบบถุงลมแน่ๆนี่เลยนี่เลยทั้งหน้าและด้านหลังนะฮะส่วนตัวรถครับมิติให้เพื่อนๆดูครับว่าใหญ่จริงๆใหญ่มากๆใหญ่กว่าแท้งสามร้อยและห้าร้อยนะฮะใหญ่กว่า Land Cruiser สองห้าศูนย์ที่ผมซื้อมาด้วยนี่ฮะมิติประตูด้านหน้าจะสูงๆหน่อยเพื่อนๆเห็นไหมนี่ฮะแล้วก็ไล่ slope ลงมาด้านท้ายอ่ะออกแบบโดดเด่นสวยนะเออผมมองว่ามันแบบว่าคล้ายๆรถถังอ่ะสวยสวยสวยนี่ไฟท้ายครับนี่ฮะสูงไปเลยฮะเป็นแนวตั้งฝาท้ายเปิดเหมือนประตูตู้เย็นฮะนี่นี่นะกันชนท้ายกล่องสัมภาระไม่มียางอะไหล่นะมีไหมยางอะไหล่ยางอะไหล่ไม่มีนะอ่ะรุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่ฮะไม่มีครับเน้นเกิดมาเพื่อลุยฮะดูครับโอ้สี่คันนะฮะน่าจะมาเปิดตัวแล้วก็เป็นทดอ่าเอามาทดลองขับนะฮะอ่ะโอเคอ่ะหอมปากหอมคอครับเป็นรถที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะฮะผมก็เพิ่งรู้ข้อมูลมาเหมือนกันนะไป search ในเน็ตได้เลยครับเผื่อเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลที่มากกว่านี้นะฮะนี่ครับฝากไว้ครับผมมาในนามตัวร้านแต่งรถที่ชลบุรีครับมาใน Great Wall Motor Thailand เขาพามาเปิดประสบการณ์นะฮะตอนนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับเอ่อฉางไปชานนะผมก็เรียกไม่ถูกแล้วกันนะนี่อ่ะฝากรถด้านหลังไว้ด้วยนะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆฮะวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรฮะเดี๋ยวก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไปลุยไป test รถกันนะฮะที่นี่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะมั้งเนี่ยมีสโนว์บอร์ดด้านหลังก็มีร้านอาหารผมนอนที่นี่ฮะที่นี่ที่นี่นะนะคืออะไรเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยฮะน่าจะเป็นงานกิจกรรมอะไรอะไรสักอย่างปากผมแข็งมากตอนนี้ปากแข็งมือเย็นมากนะฮะเอออ่ะทักทายยามเย็นครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีครับวันนี้เราอยู่ที่ประเทศจีนนะครับผมมาทัวร์ทริปนี้ห้าวันครับขอบคุณ Great Wall Motor Thailand ที่มอบให้นะครับผมอ่ะสวัสดี